วันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานทำงานที่ประเทศไทยได้เงินเท่าไหร่ทำที่ประเทศนอร์เวย์ ได้เงินสองเท่าทันที วันที่หนึ่งพฤษภาคือวันแรงงานแห่งโลก ไม่ใช่แห่งชาตินะคะ หนึ่งพฤษภาคือวันแรงงานแห่งโลกก็เพราะว่าทุกๆประเทศจะมีวันนี้เหมือนกันทั่วโลกค่ะวันที่หนึ่งพฤษภา วันแรงงานแห่งโลกมาฟังระบบระเบียบการทำงานที่ประเทศนอร์เวย์กันค่ะว่าเขามีระบบทำงานกันยังไงในวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ วันที่หนึ่งพฤษภาถือเป็นวันแรงงานนะคะ บริษัทต่างๆก็จะปิดค่ะแต่คุณไม่ปิดก็ไม่เป็นไรเขาไม่ว่าทางรัฐบาลเขาก็อนุญาตให้เปิดแต่ว่าถ้าคุณจะให้พนักงานไปทำงานในวันที่หนึ่งธันวาขอโทษค่ะในวันที่หนึ่งพฤษภา ทางบริษัทจะต้องจ่ายให้พนักงานเป็น double นะคะค่าแรงคือทำงาน double ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางนอร์เวย์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรคะก็หมายความว่าเราทำงานเต็มวันค่ะเจ็ดชั่วโมง ทีนี้ถ้าคุณไปทำในวันนี้นะคะ สมมุติว่าคุณทำงานชั่วโมงละสองร้อยวันหนึ่งทำเจ็ดชั่วโมงเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณมาทำวันที่หนึ่งพฤษภาคุณจะได้เป็นชั่วโมงละสี่ร้อยทันทีค่ะทำเจ็ดชั่วโมงคุณได้ สองพันแปดร้อย เดี๋ยวนั้นค่ะทางบริษัทไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินคุณนะคะเขาต้องให้คุณตามกฎระเบียบไม่งั้นทางบริษัทมีความผิดเต็มประตูค่ะ ทีนี้มาดามไม่ทราบว่าที่ประเทศไทยให้อย่างนี้ไหมคะ คือไม่ได้มาบูลลี่นะคะแต่ว่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าระบบการทำงานของนอร์เวย์กับของประเทศไทยมันแตกต่างกันอย่างไรที่ประเทศนอร์เวย์คนเขาถึงอยากมีงานคนเขาถึงขยันทำงานคนเขาถึงมีเงินค่ะเพราะว่าค่าแรง มันดีแบบนี้นี่เองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาพูดให้ฟังนะคะที่ประเทศไทยมีไหมแบบนี้